สวัสดีครับ เอามาชมพระกริ่งกันอีกองค์หนึ่งครับ แล้วเป็นเนื้อเงินนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะนะครับ ดูคราบ เขาเรียกอะไร ขี้เบ้านะ ดินขี้เบ้านะครับ ยังติดอยู่ เป็นพระกริ่งสายตะวันออกครับ แถวระยองครับ ใครรู้จักมั่งนะครับ กริ่งชินบัญชรนะครับ เวลาเอ่ยเนี่ย โอ้โห ท่านจะร้องถึงบางอ้อเลยครับ กริ่งชินบัญชรนะครับ ดูคราบเขม่าเยอะ เป็นพระเดิมๆนะครับ ดูผิวยังดำอยู่เลยครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ นวะก้นเงินนะครับ นวะก้นเงิน นี่ต่อโค้ด โค้ดศาลานะครับ ด้านหลังต่อโค้ดณเม็ดงานะครับ แล้วก็หมายเลขกำกับ 91 นะครับ เดิมๆไม่ได้แต่งเม็ดไข่ปลาเม็ดประสกนะครับ ไม่ได้แต่งเลยนะครับ เป็นแม่พิมพ์ประกบนะ นี่เห็นไหมครับ มีรอยแม่พิมพ์นะครับ เดี๋ยวเราชมคลิปเต็มกันครับ